ดีค่ะวันนี้พวกเราจะมารีวิว ซ่อนแอบ วันนี้จะมาเล่นซ่อนแอบ
อ้าวใครจะนับก่อน
หนูค่ะ
โอเคอ้าวไปแอบเอาใบบุญนับ หันไปหันไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
โอเคไปหาเลยไปหาเลย หาเลยหาพี่พี่เขา หาพี่พี่เขาหาเจอไหมโอ้ยไปแล้วครับ ไปหาแล้วครับ ไหนอะ หาเจอไหม เฮ้ย เสร็จเลยหนึ่งคนหาอีกทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไอ้แก้วมันอยู่นั่น
มาทางนี้ หาหาอีกหนึ่งคนอ่ะลงไปลงไปเร็วเร็วเร็ว
ไอ้แก้วมันอยู่
ลงไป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 
ใบบุญลูกแก้วอยู่ตรงนั้น ลิปโป้
หาอีกหนึ่งคนอีกหนึ่งคน
เห็นไหม
อ่ะไปช่วยกันครับทุกคน
ยังไม่หาที่แอบยังไม่ได้เจอ
อ่ะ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  หาเจอไหมเจอไหมอีกหนึ่งคน ไปดิไปเร็วไปเร็ว ตรงไหนตรงไหนไป
ป้องแก้วป้องแก้วป้องแก้ว
หาเจอยัง ครบแล้วโอเคเอา bye bye เพื่อนๆก่อนหาเจอแล้ว
บายบาย
bye bye เจอกันคลิป
หน้า
อ่าเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน